เวลาถัก กระเป๋าทำไมมันแคบเข้า อืม ของหน่อยถักใส่แผ่นรองแบบนี้ก็ไม่ก็ไม่แคบนะคะ เวลาถักขึ้นไปก็ ตรง ได้ออกมาแบบนี้ อันนี้จะเป็นแผ่นขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนเริ่มต้นได้ถักแบบนี้ไหมคะ พอถัก เพราะถ้าเราถัก ตามแผ่นรองแล้วพอถักขึ้นไปก็จะไม่แคบอย่างอันนี้หน่อยใช้เป็น ขนาด นี้ใช่ไหมคะ ส่วนใบนี้ หน่อยก็ใช้เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น พอถักขึ้นมา เขาก็ ไม่แคบนะคะ ก็จะตรงแต่ว่าอาจจะต้องดูตอนที่ถักเริ่มต้น ว่าถักแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไซส์นี้ต้องถัก แบบนี้นะคะ